สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้มอบโครงการอีกหนึ่งโครงการเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้แก่ประชาชนนะครับจะเป็นโครงการอะไรไปดูกันเลยครับ เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดพิธีส่งมอบโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมแผนงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง สี่ เมตรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้กับประชาชนเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ผู้ได้รับผลประโยชน์บ้านน้ำตกพัฒนาหมู่เจ็ดตำบลทุ่งก่ออำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครัวเรือนสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคนครับลองไปฟังความรู้สึกจากชาวบ้านดูนะครับ
สวัสดีครับพ่อหลวงครับก็
ครับ ครับ
วันนี้ในโอกาสที่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบห้าครับได้มีโอกาสมา มอบของขวัญปีใหม่ให้กับชาวบ้าน
ครับ
นะครับในบ้านน้ำตก นะครับแต่นี้ก็เลยอยากจะถามความรู้สึกพ่อหลวงหน่อยครับ มีความรู้สึกยังไงในการที่หน่วยได้มาดำเนินการในโครงการนี้ให้นะครับก็ขอขอให้พ่อหลวงเป็นตัวแทน เล่าให้พวกเราฟังนิดนึงครับ
ครับ ไอผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผบครับทางนพคสามห้านะครับ ก็ดีครับก็ดีใจชาวบ้านดีใจครับที่ได้ถนน เส้นนี้เป็นเส้นหลักของ ชาวบ้านนะครับ ที่ใช้ในการเกษตรครับ ก็ดีใจนะครับ ก็ขอขอบคุณทางหน่วยครับทางนพคสามห้าหรือ ทุกภาคส่วนเนาะที่มา เยี่ยมเนาะ
ครับ
ครับก็ดีใจครับ ก็ชาวบ้านก็ดีใจกันทั้งหมู่บ้านแหละ ครับก็หวังว่า โอกาสต่อไปคงจะได้ลาดยางอีกเนาะ <laughs> ก็ฝากไว้แล้วครับ
ครับ ยินดีครับถ้ามี มีโอกาสมีโอกาสทางหน่วยอะไรที่ดำเนินการและทำให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ ทางหน่วยนพคสามสิบห้าและโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ยินดีนะครับและโอกาสหน้าก็จะ
ครับ
มามาสำรวจและมาดำเนินการในโอกาสที่สามารถจะกระทำได้ต่อไปนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ขอบคุณครับ ครับครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยเคียงข้างประชาชนตลอดไปครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอคนละหนึ่งใจกับหนึ่งคอมเมนต์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ